นอกเขตไปเย่ ผู้ว่าการขอรับศัตรูไม่ได้โจมตีแต่กลับสร้างแท่นประหารขึ้นมาแทน แท่นประหารอย่างนั้นหรือ จางซุนจางหยุน ท่านจางท่านจางผู้ว่าการจาง ครีมสูตรพิเศษของเส้นหลาง ไม่ ทำไมต้องเป็นครอบครัวข้าซูหนานเจ้าสัตว์ร้ายหลานชายของข้ายังไม่ถึง5 ขวบด้วยซ้ำเจ้าพวกตระกูลซูช่างน่ารังเกียจและไร้ยางอายเกินไปแล้วพวกมันกล้าทำร้ายเด็กอายุไม่ถึง5 ขวบได้อย่างไรกัน จางฉงลูกชายสามของเจ้าจางจีนเสียชีวิตแล้วลูกชายคนโตของเจ้าอยู่ในสนามรบทางตอนใต้และอาจไม่รอดชีวิตในอนาคต ตอนนี้ลูกชายคนที่สองของเจ้าจางซุนและหลานชายของเจ้าอยู่ที่นี่แล้วหากข้าฆ่าทั้งสองคนนี้ตระกูลจางของเจ้าอาจจะสูญพันธุ์ และลูกหลานของเจ้าก็อาจจะสูญพันธุ์ด้วย บุตรบุญธรรมของซูเจี้ยนหยานและซูหนาน การกระทำเช่นนี้ของซูหนานเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจอย่างยิ่งแต่เขาต้องการให้จางฉงยอมแพ้เพราะเรื่องนี้งั้นหรือนั่นมันไม่สมเหตุสมผลเลย จางฉงเราไม่ได้ขอให้เจ้ายอมแพ้แต่ถ้าพูดตามตรงแล้วแม้ว่าคนอย่างเจ้าจะยอมแพ้แต่ตระกูลซูของข้าก็ไม่ต้องการเจ้าหรอก เมื่อข้าวางมือลงลูกชายและหลานชายของเจ้าคงหัวขาดแน่ เจ้าจะเฝ้าดูลูกหลานของเจ้าผ่านสายตาตัวเองหลานของเจ้าอายุไม่ถึง5 ขวบเลยแต่เขาก็ฉลาดมาก จางฉงหากเจ้าต้องการให้ลูกๆหลานๆของเจ้ายังมีชีวิตอยู่ก็เป็นเรื่องง่ายๆเลยแค่ฆ่าตัวตายในที่สาธารณะซะ ร้ายกาจจริงๆพวกเขาบังคับให้จางฉงฆ่าตัวตายตระกูลซูไม่สนใจชื่อเสียงของพวกเขางั้นหรือ เจ้าไม่กลัวว่าการกระทำอันน่ารังเกียจเช่นนี้จะกระทบต่อขวัญกำลังใจบ้างหรือ ทหารเหล่านี้ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย ข้าเข้าใจแล้วตระกูลซูอยู่ใกล้กับเชียงและผู้คนที่นี่ไม่มีความรู้สึกถึงความถูกต้องความยุติธรรมหรือความละอายใจ จางฉงเจ้าจะมองดูลูกและหลานชายของเจ้าตายงั้นหรือข้าจะนับถอยหลังจาก5หากเจ้าไม่ฆ่าตัวตายในที่สาธารณะลูกหลานของเจ้าทั้งหมดจะถูกตัดหัว 5ท่านจางอย่าทำแบบนั้นแม้ว่าเจ้าจะตายพวกเขาก็จะไม่ปล่อยลูกชายและหลานของเจ้าไป 4องค์หญิงนิงเจียการตายของข้าอาจจะทำให้ขวัญกำลังใจของข้าดีขึ้นได้ จากนี้ไปเป็นหน้าที่ของท่านที่จะปกป้องเมือง 3ท่านพ่ออย่าทำเช่นนั้น ท่านปู่อย่าทำเช่นนั้น ท่านนายอำเภอจอง ท่านจาง โชคดีที่ข้าอยู่ข้างๆเขาและจางฉงก็ป่วยมากจนไม่มีเรี่ยวแรงที่จะฆ่าตัวตายดังนั้นหลอดเลือดของเขาจึงไม่ถูกตัด ข้ายังนับถอยหลังถึง5ไม่เสร็จเลยจางฉงก็ฆ่าตัวตายไปแล้ว ไม่ไม่ นายท่านสั่งว่าต้องสังหารจางซุนและจางหยุน อย่างไรก็ตามข้าไม่สามารถฆ่าเขาอย่างเปิดเผยได้ ข้าต้องฆ่าเขาอย่างลับๆ ผู้ว่าการเกิดอะไรขึ้น ล้างแค้นให้ผู้ว่าการล้างแค้นให้ผู้ว่าการ การฆ่าตัวตายของจางฉงส่งผลให้ขวัญกำลังใจเพิ่มขึ้น นี่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่พ่ายแพ้ตนเองงั้นหรือ เมื่อจางฉงเสียชีวิตเหล่าผู้พิทักษ์ในเมืองก็ไม่มีผู้นำและจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน จางฉงตายแล้วกองทัพโจมตีเมืองได้ เฮ้ฆ่ามันซะ ล้างแค้นให้ผู้ว่าแก้แค้นให้กับท่านจาง ตายไปพร้อมกับสัตว์ร้ายเหล่านี้ซะ อ้ออ้อ มันไม่มีประโยชน์ขวัญกำลังใจเช่นนี้จะคงอยู่ได้นานแค่ไหนเชียว เจ้าหญิงนิงเจียมีความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้เป็นอย่างดี แต่นางไม่เก่งการบังคับบัญชาทางทหารในสนามรบ มันจบแล้ว กองหลังไม่สามารถยืนหยัดได้อีกต่อไป เมื่อความโกรธถูกปลดปล่อย เมืองไปเย่ก็จะล่มสลาย จากนี้ไปจะไม่มีใครในมณฑลเทียนซีสามารถหยุดกองทัพซูได้ วันนี้ครอบครัวซูของข้าจะได้เกิดใหม่เหมือนนกฟีนิกซ์ เฮ้ เฮ้ กองทหารม้าแนวหน้าของรัสเซียมาถึงในที่สุด ตั้งแต่วันวานนี้เขาได้รับรายงานเร่งด่วนทีละฉบับ ว่าราชาเชียงอรุไทยยังคงปิดล้อมกองกำลังพันธมิตรของอรุณาและเส้นหลาง แม่ทัพเชียงชูบุไตนำกองทัพจำนวน10,000 นายเข้าสู่มณฑลเทียนซีและเข้าร่วมกองทัพกับซูเป็นครั้งแรก มีผู้ส่งสารมากกว่าหนึ่งรายยืนยันว่านี่คือกองทัพทหารม้าเชียง ไม่เพียงแต่แม่ทัพเชียงชูบุไตเท่านั้นที่มา แต่ยังมีนายพลผู้ทรงอิทธิพลอื่นๆจากรัฐเชียงมาด้วยหลายคน ซึ่งทุกคนล้วนเป็นคนรู้จักของตระกูลซู ข้าไม่สามารถปล่อยให้คนเหล่านี้มาขโมยความสำคัญของข้าไปได้ กองทัพทั้งหมดเคลื่อนพลเพื่อยึดครองเมืองไปเย่ ก่อนหน้านี้เจ้ามาช้า ทำไมตอนนี้ถึงรีบมา เจ้ากำลังรีบคว้าผลแห่งชัยชนะอยู่งั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ทัพชูผู้ไตเจ้ามาช้าจังเลยเนาะ ข้าเส้นหลางเว้ย ข้าคืออรุณา ราชินีแห่งอาณาจักรเชียง เอ๋ ปกป้องเมืองไปเย่ต่อสู้กับกลุ่มกบฏซูฆ่าพวกมันได้หมดซะ ข้อ อ้อ เส้นหลังงั้นหรือ เป็นไปได้ยังไงกัน เขาไม่ได้ถูกกองทัพของราชาเชียงจำนวนนับหมื่นปิดล้อมอยู่งั้นหรือ ปรมาจารย์บันลัวและครูถั่วจังหวัดต้าเจียไม่ได้ไปล่าเขางั้นหรือ เหตุใดเขาและอรุณาจึงยังไม่ตาย แต่กลับพาทหารนับหมื่นกลับมาแทน และเหตุใดแม่ทัพชูบุไตและนักรบเชียงคนอื่นๆถึงได้กลับมาพร้อมเส้นหลังล่ะ แล้วราชาเชียงอรุไทยล่ะ เป็นไปได้ไหมว่าทั้งอรุไทยและครูถั่วต่างก็พ่ายแพ้ และกองทัพของเชียงก็ได้ประกาศความจงรักภักดีต่ออรุณา ทำไมข้าไม่ได้รับข้อความใดๆ เมื่อถึงเวลานั้นซูเหนียวได้หลบหนีออกไปล่วงหน้า แต่หิมะถล่มหนักปิดกั้นเส้นทางลงจากภูเขาทั้งหมด เมื่ออรุณานำกองทัพเข้าโจมตี และสังหารพระภิกษุจำนวนนับร้อยลูก ซูเหนียวก็กลายเป็นนักโทษของเส้นหลังด้วย ดังนั้นในสมรภูมิแห่งพระราชวังต้าเจียไม่มีใครจากตระกูลซูหลบหนีไปได้ และพระสงฆ์ครูถั่วก็กลัวมากจนสูญเสียวิญญาณของตน และไม่สนใจชีวิตและความตายของตระกูลซูแม้กระทั่งการส่งข้อความใดก็ตาม ดังนั้นซูเฉียนจึงไม่ได้รับข่าวกรองใดๆ จนกระทั่งถึงที่สุด กองทัพทั้งหมดรวมตัวกันเป็นขบวน หันหลังเผชิญศัตรูเผชิญศัตรูซะ นายท่านขอรับกองทัพของเรากำลังโจมตีเมืองด้วยกำลังทั้งหมดที่มี การจัดขบวนใหม่ภายในเวลาอันสั้นจะยากลำบากขอรับ ข้ารู้แน่นอนว่าข้ารู้ที่นี่เป็นที่ราบ และถึงแม้จะรวมตัวกันก็ไม่สามารถหยุดกองทหารมาได้ แต่ข้าจะทำอะไรได้อีก